โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นะครับผมพี่น้องครับนะฮะก็วันนี้นะผมจะมาทำการ มันก็ไม่ใช่มาเชิงสอนหรอกนะ ผมจะมาพูดถึงสายฟรีแล้วกันธรรมดาแบบว่าไม่ใช่สายฟรีดิ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะในช่วงกิจกรรมห้าปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแบบว่าเปิดกาชาใหม่ใช่ไหมล่ะเปิดได้ไปตัวละครโหดๆอะไรอย่าง แอล อาร์ เบจิโต้ห้าปีหรือ แอล อาร์ โกจิต้า หรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเก่งๆเลยเนี่ยทั้งในตู้ทั้งหน้าตู้ทั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็น แอล อาร์ สามปี แอล อาร์ เซล แอล อาร์ โกฮังหรือโกจิต้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวเก่าอ่ะมันยังพอเปลี่ยนร่างได้ใช่ไหมแต่ตัวตัวใหม่เนี่ยอย่างเช่น แอล อาร์ โกจิต้าห้าปีเนี่ย คนเล่นใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนร่างกันไม่ได้เพราะว่าทีมตอนเริ่มเล่นมันไม่มีมันไม่มีใช่ไหมล่ะตัวละครไม่มีใช่ไหมซึ่งผมก็จะมาสอนวิธีการ เรียกว่าไงมันจะมาสอนดีป่าวะ <laughs> เรียกใช้คำว่าสอนถูกป่ะไม่รู้เหมือนกันจะมาแนะนำแล้วกันให้คำแนะนำแล้วกันเกี่ยวกับการแบบ การหาเหรียญของของของตัวละครตัวนี้สำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะฮะจริงๆก็มันไม่มีอะไรหรอกครับคุณแค่หาทีมมาจัดทีมมาพยายามฟาร์มตัวละครมานะตัวละครฟรีอ่ะฟาร์มมาหรือว่า ค่อยๆเปลี่ยนร่างตัวละครที่มันเก่าๆก่อนแล้วค่อยมาไล่เปลี่ยนร่างตัวละครใหม่ๆไล่ตามลำดับไปทีละขั้นตอนอย่างเช่นอย่างเงี้ยผมเปิดมาสัก ห้าร้อยเมตรนะครับได้โกจิต้ามาตัวหนึ่ง แอล อาร์ ตัวหนึ่งเป็น แอล อาร์ โกจิต้าห้าปีใช่ไหมแล้วแบบว่าตัวอื่นก็ได้มาเหมือนกันเป็น แอล อาร์ ตัวเก่าสามปีอะไรอย่างเงี้ย ด่านเนี้ยด่านของสามปีมันง่ายกว่าด่านของโกจิต้าห้าปีถูกไหมนั่นแหละ ซึ่งคุณก็อาจจะไปไล่ตัวคลังตัวละครของสามปีก่อนก็ได้ไล่ตัวนี้ไปก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเล่นด่านอื่นที่มันยากๆกว่านี้นะครับสมมติผมได้โกจิต้าสี่ สี่มาเนี่ยตัวสีเขียวนะฮะเห็นไหมก็ไปไล่ดูคังไวเคนก่อนก็ได้ตัวนี้ด่านนี้มันก็กากเหมือนกันด่านนี้ก็เก่าแล้ว เล่นใหม่ได้พอผ่านได้อยู่นะครับก็ไปไล่ดูคังไวเคนก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนร่างอาวาโกจิต้าห้าปีทีหลังนะครับนั่นแหละ หรือถ้าใครไม่มีอะไรเอ่ยเนี่ยก็แบบ แนะนำเลยนะฮะทีมฟรี ที่ฟาร์มแบบฟรีๆนะไม่มีอะไรเสียเลยนอกจากของฝึกที่คุณต้องเสียของฝึกกับเงินเท่านั้น ก็คือด่านฟรีของเฮ้ยเดี๋ยวนะ รีไมล์สาม day เหรอ ฮะอีเวนต์นี้จะหายไปสามวันเหรออีกสามวันจะหายแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าใกล้อย่าบอกนะว่าใกล้ part สองแล้วอะ ทำไมมันเร็วจังอะ เฮ้ยพื้นที่เก็บพื้นที่จะเต็ม <laughs> ขอขอเวลาเดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ด้วยกันโอเคก็จะมาเนี่ยแนะนำด่านนี้ นะครับ เป็นตัวละครฟรีที่เราฟาร์มได้นะฮะ ก็คือเป็นทีมบารักอะแหละนะแนะนำให้มาฟาร์มทุกวันนะด่านนี้มันจะมาทุกวันมันจะมาวันละตัวนะนี่อย่างเช่นวันนี้ก็เป็นวันอะไรวะ วันนี้วันวันอังคารนะครับอืม มันก็จะมานะครับอย่างเงี้ยเนี่ย ต่อไปก็เป็นตัวนี้เป็นโทระเป็นฟาชาบารักแล้วก็ชูเกสอะไรอย่างงี้นะครับก็ไล่ฟาร์มมาเลยให้มันครบห้าตัว แล้วไอ้ตัวพวกนี้มันสามารถฟาร์มฟรีที่ผมบอกฟาร์มฟรีเป็นร่าง ที ยู อาร์ แล้วก็ปลดล็อกเส้นทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย นะครับถามว่าวิธีการปลดล็อกเส้นทางทำยังไงนะฮะ วิธีปลดล็อกเส้นทางหรือว่าการปลดกระดานนะครับโหมดนี้แหละนะฮะก็คือ น่าจะรู้กันอยู่แหละนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะก็คือต้องคุณต้องเป็นเลเวลห้าสิบก่อนต้อง rank ห้าสิบก่อน สำหรับเลเวลนะครับแล้วก็ต้องไปเล่นด่านนี้นะครับเป็นด่านของโกคู ด่านนี้นะฮะ ด่าน Epic Showdown นะครับบางคนนี่คือ rank ห้าสิบแต่ว่ายังไม่ปลดเพราะว่า คุณยังไม่ได้เล่นด่านนี้ผ่านนะครับยังไม่ได้เล่นด่านนี้นะฮะให้มันผ่านทุกด่าน ก็คือเล่นด่านเนี้ยนะด่านโกคูตัวเนี้ยนะครับ Epic Showdown นะเล่นไปเลยให้มันผ่านสองด่านแล้วก็ทุกความยากนะแล้วก็เลเวลห้าสิบปุ๊บเนี่ยก็จะปลดล็อกด่านนี้มาไม่ใช่ด่านปลดล็อกเป็นโหมดนี้มาเป็นโหมดของ การปลดกระดานนะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับก็คือการปลดเส้นทางนะครับพูดกันมาแหละนะ การปลดเส้นทางก็คือการทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยเพิ่มค่า status เพิ่มโอกาส critical หรือเพิ่มโอกาสการหลบหรือเพิ่มโอกาสในการตีเบิ้ลให้มันตัวละครของคุณเก่งขึ้นไปอีกให้มันแบบว่า ถึกขึ้นตีแรงขึ้นเลือดเยอะขึ้นทำให้เลือดในทีมเราเนี่ยเยอะขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้นะครับก็แนะนำนะฮะให้หาลูกแก้วมาแล้วก็มาทำทีละเส้นทางอัพทีละเส้นทางอะไรอย่างนี้นะฮะเห็นไหมอันนี้คือลูกแก้วนี่เป็นลูกแก้วสีแดงไงแต่ถ้าเป็นลูกแก้วจากด่านเนี่ยมันจะเป็นลูกแก้วฟรีที่เราสามารถฟาร์มได้เลยก็เก็บมาจากด่านแล้วก็เอามาอัพให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันหมดกระดานเนี่ยเนี่ย กดไปเลยให้หมดกระดานนี้นะครับผมทำคลิปแนะนำสำหรับตัวละครสายฟรีทีมบาดักไปแล้วไปดูกันได้นะครับผู้เล่นเริ่มเล่นใหม่เนี่ยไปย้อนดูได้เลยในคลิปของผมในช่องผมเนี่ยทำไปแล้วเป็นคลิปเกี่ยวกับพวกตัวละครทีมบาดักว่าควรอัพอะไรนำ แล้วก็มีคลิปรีวิวทีมของมันด้วยนะเป็นรีวิวทีมทีมบาดักแบบ full team เลยนะฮะนั่นแหละ ไปดูได้แต่ว่าคลิปอาจจะเก่านิดนึงอาจจะแบบว่าอาจจะ เสียงอาจจะแบบไม่ไม่เหมือนผมปัจจุบันนี้หรือไม่ก็แล้วแต่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไงแล้วคลิปคลิปเก่านะฮะนั่นแหละก็แนะนำให้ฟาร์มมาสำหรับทีมบาดักนะครับให้มันครบห้า ห้าตัวแล้วก็จะได้ แอล อาร์ แอล อาร์ ของบาดักมา เป็น แอล อาร์ บาดักสีม่วงนะครับ เล่นมาครบห้าตัวก็คือ ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวแล้วก็ทำเป็นร่าง พี ยู อาร์ ทุกตัวทั้งห้าตัวนั่นแหละนะทำมาก็ใช้เวลาประมาณห้าวันนะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากได้จริงๆก็เนี่ยใช้เวลาประมาณห้าวันนะคือคุณไม่ต้องรีบนะเล่นเกมเนี้ยไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบเลยนะครับเพราะว่า เออนั่นแหละจะบอกว่าไม่ต้องรีบแล้วกันไม่ต้องรีบนะเกมเนี้ยอย่าไปรีบนะ มันไม่ใช่ว่าแบบเล่นปุ๊บจะหายมันจะอะไรนะมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องรีบนะค่อยๆทำไปก็ได้นะฮะผมก็เล่นมาแบบงูปลาปลาเหมือนกันตอนเริ่มเล่นใหม่ๆก็อ่านอังกฤษยังไม่อ่านไม่ออกเลยนะก็เพิ่งมาอ่านออกตอนเพิ่งมาพองูปลาปลาได้อยู่ก็เพิ่งมาอ่านออกแบบเก่งๆเลยก็คือตอน ตอนคุ้นชินกับเกมมาแล้วแหละนะครับอืมตอนเริ่มเล่นผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเอาตัวปลดล็อกเส้นทางไปอัพเป็นปุ๋ยกูแบบอยากจะตบกระบาลกูในสมัยก่อนมากนะฮะนั่นแหละเรื่องกันต่อนะฮะก็อย่างที่ผมพูดไปถ้าใครแบบว่าหมดทางเลือกจริงๆแนะนำให้ฟาร์มทีมนี้ คือถ้าฟาร์มครบห้าตัวอย่างที่ผมบอกจะได้เป็น แอล อาร์ ตัวนี้มาเป็น แอล อาร์ บาดักนะครับตัวนี้ ได้ไปฟรีเลย จะได้มาฟรีหนึ่งตัวแล้วก็ถ้าคุณอยากปลดเส้นทางเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือต้องไปเล่นด่านต้องไปเล่นทีมบาดักอ่ะ ครบ ประมาณสัก กี่รอบนะห้าสิบรอบหรือไม่ก็กี่รอบสักอย่างน่าจะประมาณนั้นนะครับลองไปลองไปดูคลิปเก่านะมีแปล skill อยู่เฮ้ยแปล mission อยู่ที่แบบว่าจะได้มาปลดล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับก็นั่นแหละแต่จริงๆแค่ตัวเดียวก็น่าจะไหวแล้วมั้งปลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะใช้ลูกแก้วม่วงธรรมดานะครับอืมก็จะเป็นผู้นำของทีมบาดักนำให้กับตัวฟรีทุกตัวที่เป็นลูกทีมเราได้เลยที่เราฟาร์มมาห้าตัวแหละเอาเนี่ยตั้งเป็นหัวเออตัวสีสีม่วงเนี่ยบาดักสีม่วงตั้งเป็นหัวหน้าแล้วก็เอาลูกทีมห้าตัวมานำเอ้ยเอามาเอามาตั้งสิเอามาอยู่ในทีมนั่นแหละจะเอามาเป็นหนึ่งทีมที่แบบ full ๆเลยนะสำหรับสายฟรีคือเป็นทีมฟรีแบบ full power มากเป็นทีมฟรีที่เก่งมากๆนะฮะอันนี้นั่นแหละ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนร่างนะครับก็คือต้องใช้เหรียญของมันเอง เหรียญของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะเหมือนกันก็คือต้องเล่นด่านมันอ่ะยี่สิบห้าด่านเอ้ยยี่สิบห้ารอบยี่สิบรอบไม่ใช่ยี่สิบห้า ยี่สิบรอบอย่างเช่นผมจะได้ผมจะผมจะเปลี่ยนร่างตัวเนี้ยนะจะเปลี่ยนร่างไอหาเนี่ย ก็คือต้องเล่นมันนะครับเล่นด่านมันครับยี่สิบกว่ารอบยี่สิบรอบพอดีนะฮะจะได้เหรียญเปลี่ยนร่างมาครบห้าเหรียญพอดีแล้วก็ไปเปลี่ยนร่างมันได้เลยนะฮะ ซึ่ง การจะทำ เอส เอ ให้มันเต็มสิบเนี่ย เอส เอ ก็คือท่าไม่ตายนะครับ เอส เอ คือการอัพเป็นท่าไม่ตาย ท่าไม่ตายก็คือท่าไม่ตายแหละที่มันจะตีแรงขึ้นอ่ะอันนี้เห็นไหม เอส เอ หนึ่งทับสิบ ก็คือยังไม่ตายขั้นหนึ่งถึงสิบขั้นหนึ่งทับสิบอยู่มันเต็มแค่สิบขั้นใช่ไหมคุณก็ไปฟาร์มตัวนี้มาเอามาอัพไม้ตายได้ไปฟาร์มไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้หน้าตาให้เนี่ยไอ้หาเนี่ยนะแล้วก็มาเพิ่ม เอส เอ หรือว่าเอามาเอามาฝึกนั่นแหละนะ ก็เนี่ยลองผมจะลองสาธิตให้ดูแล้วกันสาธิตคร่าวๆนะก็คือกดตรงนี้นะครับ กดตรง Training Partner ก็กดเข้าไปแล้วก็ไปเลือกไอ้ตัวที่มันหน้าซ้ำกันมาเลือกมากดเลยแล้วก็มาใส่มันจะได้เป็น เอส เอ เพิ่มขึ้นนะฮะต่อหนึ่งตัวก็ทำให้มันเต็มทับสิบซะแล้วก็ไปเอาไอ้ตัวนี้มานะครับ เอามาอีกสี่ตัวไอ้หน้าตัวเนี้ย ไอ้ไอ้ไอ้หน้าโล้นไอ้ ไอ้ไอ้หน้ามันเนี่ยไอ้หน้ามันแหลม <laughs> นะเอามันปลดเส้นทาง นะให้มันครบสี่ตัวเพราะว่าการปลดเส้นทางก็คือต้องการต้องเอาตัวละครที่มันว่าเหมือนกันน่ะตัวละครใบเดียวกันเลยนะครับเอาปลดเส้นทางอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยฟรีเซอร์ตัวนี้ก็คือเป็นฟรีเซอร์ที่ ยังปลดล็อกเส้นทางไม่ครบนะครับเหลืออีกสองเส้นทางเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นรูปล็อกกุญแจอยู่เห็นไหมล่ะนั่นแหละสองเส้นทางนะครับถึงจะปลดล็อกเส้นทางครบได้ มันก็เหมือนการแบบ การเพิ่มศักยภาพตัวละครนะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบบว่าดึงศักยภาพตัวละครขึ้นมามากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็คือสองทางก็คือเต็มที่แค่แค่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปลดศักยภาพตัวละครมา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะฮะคล้ายๆกันนะฮะมันจะยิ่งทำให้ตัวละครเราคุณเก่งขึ้นไปอีกจากปกติของคุณอยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละ นั่นแหละก็ไปปลดเส้นทางมาเพิ่มให้มันครบสี่ทางแล้วก็ ยัดลูกแก้วไปเลยลูกแก้วที่เราฟาร์มมาฟรีๆแหละเอามาอัพเป็น เส้นทางครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของตัวฟรีของเรานะก็ได้มาเป็นทีมทีมหนึ่งที่แบบว่า full team สายฟรีแล้วก็ลูกทีมเป็นเป็นตัวละคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยซึ่งเป็นอะไรที่หล่อเฟี้ยวมากนะครับเป็นอะไรที่ดีมากอันนี้ แนะนำเลยนะฮะฟาร์มมาห้าวันนะครับห้าม ห้าม เรียกว่าไงอะ ห้ามหยุดนะ เพราะว่าถ้ามัน ถ้ามัน fail ไปรอบหนึ่งอะ fail ไป fail ไปหนึ่ง fail ไปหนึ่งอีเวนต์หรือว่า fail ไปหนึ่งวันเนี่ย มันก็ต้องมารอวนใหม่ วนมารอบใหม่เลย ก็คือต้องรอให้ตัวละครที่คุณพลาดไปวนมาใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลาในการฟาร์มของคุณนะ ก็แนะนำให้ฟาร์มนะ ทนฟาร์มหน่อย วันละ วันละสามชั่วโมงนะ ขั้น ขั้นสูงสุดเลยผมตีให้สามชั่วโมง ถ้าเร็วสุดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ถ้าเร็วสุดอะนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมงอะ น่าจะเสร็จนะ ห้าวันอะ ฟาร์มติดต่อกันห้าวันนะ วันละ ไม่ถึงสองชั่วโมงหรอกนะ ลองฟาร์มดูนะครับ ห้ามพลาด ถ้ามันพลาดสักวันหนึ่งก็ต้องมารอใหม่อะไรอย่างงี้ จะไม่ มันจะเสียเวลาฟรีนะ ก็แนะนำให้ลองฟาร์มมาแล้วกัน ถ้าใครแบบหมดหนทางจริงนะ แต่ใคร พอเล่นผ่านด่านเก่าๆได้ก็แนะนำให้ฟาร์มตัวละครเก่าๆที่คุณได้มาก่อน อย่างที่ผมพูด พูดไปข้างต้นนั่นแหละ ฟาร์มตัวละครเก่าๆมาก่อน ไม่ต้องรีบนะฮะ ไม่ต้องรีบเปลี่ยนร่างตัวใหม่นะ มันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้หนีคุณไปไหนอยู่แล้วนะ ตัวใหม่อ่ะ นั่นแหละ เวลาคุณได้มาใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะ ถ้าคุณไม่ได้มันจะหนี มันจะหนีทุก ทุกวิถีทาง มันจะหนีไม่ให้คุณได้เลยนะครับ นะ เหมือนผมเนี่ย นั่นแหละ <laughs> นั่นก็โอเคมา เดี๋ยวเรามาลองนั่นก่อนแล้วกัน ลองเล่นทีมมาดักในด่านโกจิต้าแล้วกันนะ ว่าจะผ่านหรือเปล่า เพราะว่ามันผ่านได้นะครับ แล้วก็จะพูดถึงตัวฟรีตัวอื่นแล้วกันนะ ตัวฟรีก็ได้สำคัญเหมือนกันนะ ตัวฟรีตัวอื่นด่านในด่านอื่นก็สำคัญนะ อย่างเช่นด่านอย่างเงี้ย เนี่ย ไอ้ด่าน ด่านใหม่เพิ่มเข้ามาในเกมเนี่ยก็สำคัญนะ ฟาร์มเก็บไว้ก็ดีนะ เพราะว่าในอนาคตมันจะเก่งขึ้นไปอีก เป็นตัวละคร อี ซี เอ นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น แอล อาร์ ฟรีนะ เนี่ย แอล อาร์ ฟรีๆที่คุณฟาร์มได้ฟรีๆนะครับ เห็นไหม ตัวฟรีก็เก่งได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครห้าปีนะ เออ สายฟรีก็โหดได้นะครับ ไม่ต้องไปเปิดหาห้าปีอย่างเดียว ตัวละครจูโรงห้าปีไม่ใช่ทุกอย่างของเกมนะฮะ นะ แอดเบนเคยพูดเอาไว้นะครับ แอดเบนของเรา นะครับ <laughs> แล้วก็พวกด่านอะไรเงี้ยเห็นไหม ด่านซูเปอร์โบลี่ก็นั่นแหละ ฟาร์มตัวฟรีได้ และตัวฟรีมันเยอะเลยด่านเนี้ย แนะนำเลยนะ โกจิต้าแดงตัวปุ๋ยเนี่ยเอามาอัพ เอส เอ ได้เลย อันนี้เป็นตัวฟรีเหมือนกันนะ โกจิต้าตัวสีแดงอันนี้ เปลี่ยนร่างได้แล้วก็ อี ซี เอ ได้หมดทุกตัวเลยนะครับ ไอ้สามตัวดีตัวเนี้ย เบจิต้า โกคู โกจิต้าเนี่ย อี ซี เอ ได้เลย สามตัว ที่เป็นร่างบูแล้วก็เป็นโกจิต้า อี ซี เอ นะครับ เห็นไหม มันเปลี่ยนเป็นร่างบูได้นะ เห็นไหม เนี่ย เป็นร่างบูแล้วมันเก่งด้วย อี ซี เอ ด้วยแล้วมันเป็นตัวแบกของทีมเลยนะ เป็นตัวแบกใน อี ซี เอ ด่านของโวลี่เลยเนี่ย อันนี้ ถือว่าดี ตัวฟรีที่ดีมากๆ แนะนำให้ฟาร์มมาเลยนะสำหรับสายฟรีนะครับ มันเอาไปเล่นได้หลายด่านนะ ประยุกต์ใช้ได้หลายด่านมากอันนี้ แนะนำฟาร์มเก็บไว้ก็ดี แต่ว่าอย่างที่ผมแนะนำถ้าใครแบบว่าอยากจะเล่นเก็บเหรียญให้ได้เร็วๆ แนะนำทีบารักนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า วันในการทำนะฮะ ก็แนะนำลองทนทำหน่อยละกัน ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบหรอก ถ้าคุณอยากเล่นเกมนี้แบบมีความสุขอะ ไม่ต้องไป อยากอะไรมาก ไม่ต้องใจร้อนนะฮะ แนะนำ แนะนำฟาร์มมาเรื่อยๆ ใจเย็นนะฮะ อืม ค่อยๆซึมซับบรรยากาศกับตัวเกมไปนะฮะ ค่อยๆทำไป ไม่ต้องไปเบื่อนะ อย่าไปคิดมากนะ ชิวๆไปนะ ชิวๆ วันละสามชั่วโมง ชิวๆไปเลยนะ นั่นแหละ นะ <laughs> โอเค มาเล่นดาบโกจิต้าให้ดูแล้วกันว่ามันจะผ่านหรือเปล่า นะฮะก็อาจใช้เวลานานนิดนึงผมว่านะน่าใช้เวลานานมากๆอ่ะถึงจะผ่านได้ <laughs> แต่อย่างที่ว่าแหละทีมบารัสนี่ก็ไปเล่นได้หลายด่านนะถ้าเป็นด่านนี้อาจจะยากหน่อยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับแนะนำให้ไปเล่นด่านอื่นนะถ้าเป็นด่านอื่นนะพอผ่านง่ายๆอยู่แหละพอพอผ่านได้แบบสบายๆอย่างเช่นด่านโกจิต้าสี่หรือด่านโกจิต้า แอล อาร์ สามปีอะไรเงี้ยผ่านได้สบายนะผมพูดเลยนะอืมผ่านได้อยู่โอเคผมขอผมขอรีหาตัวละครตัวเพื่อนก่อนแล้วกันที่เป็น แอล อาร์ บาดักนะฮะเหมือนจะไม่เจอเหมือนจะเจอยากเหมือนกันนะอืมมันก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าสำหรับ แอล อาร์ โกจิต้าด่านนี้นะน่าเป็นโกคูฟ้าแล้วกันเออขี้เกียจรีหาแม่งเอาเป็นนี่แล้วกันนะนำได้ไหมน่าจะนำได้อยู่โลคาบาเรเออร์น่าจะนำได้แล้วเป็นสีฟ้าด้วยเออแนะนำนะใครหาบาดักไม่เจอที่เป็นตัวเพื่อนนะเอาบาดักตัวสีฟ้าแหละนะน่าจะเหมาะเหมือนกันผมว่าล่ะบาดักฟ้าน่าจะเหมาะเหมือนกันนะเออใช้ได้ว่ะสติกเกอร์ด้วยเว้ยสติกเกอร์หาอะไรมันขยับทีละเฟรมเลยนะโอ้โหสติกเกอร์โอเคนะครับมาลองจัดทีมบาดักก่อนละกันทีมนี้อ่าฮะอ่ะเล่นไปเลยแต่ว่าไม่ใช้ไอเทมนะครับเดี๋ยวลองเล่นแบบไม่ใช้ไอเทมดูด้วยกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะลองดูกันแต่จริงๆแนะนำไม่ใช้ไอเทมนะอย่าไปทะลึ่งไม่ใช้ไอเทมนะจริงๆเล่นแค่ด่าน Z Hard ก็พอแล้วด่านระดับขั้นต่ำอ่ะอันนี้ผมเล่นระดับซูเปอร์เลยไงไม่เหมาะเท่าไหร่นะค่อยๆค่อยๆฟาร์มไปไม่ต้องรีบนะถ้าเป็นระดับซูเปอร์มันจะ drop ทีละเจ็ดเหรียญการันตีนะครับชัวร์ๆรอบละเจ็ดเหรียญแต่ถ้าเป็นระดับ Z Hard ก็ drop สามถึงเจ็ดเหรียญเอ้ยสามถึงหกเหรียญนะสูงสุดคือหกเหรียญแล้วก็น้อยสุดคือสามเหรียญนะครับซึ่งมัน drop แบบเป็นการสุ่ม drop นะแนะนำนะ Z Hard พอแล้วนะผ่านได้สบายๆ Z Hard อ่ะแต่ซูเปอร์อาจจะยากหน่อยมันต้องใช้นะต้องใช้ฝีมือในการเล่นนะไม่อยากจะขิงเท่าไหร่ล้อเล่นมันไม่มันก็ไม่ได้ใช้เยอะหรอกจะต้องรู้จักตำแหน่งรู้จัก rotation รู้จักอะไรอย่างเงี้ยพอผ่านได้อยู่เหมือนกันอืมลองเล่นไปก่อนนะไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรมากค่อยๆฟาร์มนะครับเล่นด่าน Z Hard ก็พอแล้วไม่ต้องมาเล่นทะลึ่งเล่นเหมือนผมนะผมก็ลืมตัวไปเคยชินเพราะว่าส่วนมากก็เล่นแต่แค่เล่นแต่แค่ซูเปอร์แหละ Z Hard ไม่ได้เล่นหรอกเพราะมัน drop ทีละเจ็ดเหรียญชัวร์ๆไงมันจะได้ไม่เสียเวลาในการฟาร์มนะแต่ผู้เล่นใหม่แนะนำฟาร์มแบบ Z Hard อ่ะมันไม่ได้นั่นหรอกครับไม่ได้ดูน่าเกลียดหรอกมันต้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะตอนผมเล่นใหม่ผมก็เริ่มตั้งแต่ Z Hard นะครับอืมค่อยไปทีละก้าวนะอย่าไปอย่าไปลัดอย่าไปลัดทางมากอย่าไปลักไก่มาถึงก็เล่นด่าน super hard เลยทียังไม่มีเลยนะฮะมาเล่นด่านยากสุด <laughs> นะจะโหดไปไหนนะคุณเล่นด่านนี้ก็พอแล้วเล่นด่าน Z Hard อย่างเงี้ยนะผมว่าได้เป็นผู้เล่นใหม่ทีมแบบทีมไม่สมประกอบหรือว่าทีมแบบไม่ได้ไล่โดคังไวเคนทุกตัวน่าจะผ่านด่าน Z Hard ได้นะเพราะว่าด่าน Z Hard ไม่ได้เก่งนะครับมันก็กลางๆนะมันจะเก่งแค่ร่างสุดท้ายแค่นั้นแหละร่างคือโกจิต้าบูสีฟ้านะครับ ลองเล่นดูนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวในทีมบาดักผมก็บอกไปแล้วว่าตัวละครมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูได้ในคลิปช่องผม เนี่ยเนี่ยโปรโมทโปรโมทอีกรอบหนึ่งนะครับโปรโมทหลายรอบแล้วเกินกูเนี่ยสองรอบแล้วนะไปดูได้ผมแปล skill หมดแล้วนะ ชูเกสทำอะไรได้บ้างชูเกสตัวแท้งนะครับนะฮะบาดักทำอะไรบ้างบาดักเป็นตัว damage แล้วก็ตัวแท้งนะฮะ บาดักบาสีม่วงทำอะไรได้บ้างก็เป็นตัว support แล้วก็ตัว tank tank ก็บ้าแล้วโดนตบหน้ายับหมดอะมันไม่ใช่ตัวแท้งนะมันเป็นตัว support นั่นแหละ support แล้วก็ตีได้แรงเหมือนกัน โอเคแบบนี้อ่าฮะ โอเค บาดักนี่ตัว nuke นะครับ ยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะยิ่งดียิ่งตีแรง โอเคไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะผมเล่นแต่ไม่ใช้เทพนี่ไงไม่ได้เอาเทพมาด้วย โดนตบแรงเหมือนกันนะเนี่ย ต้องพยายามให้บาดักเรา บาดักตัวเพื่อนนะครับ stack defense ไป แนะนำนะลองลองหาตัวเพื่อนเป็นบาดักสีฟ้าดูเนี่ย จะช่วยได้เยอะเลยในทีมนี้นะครับ มันจะเข้ากันกับทีมไงเพราะว่าจะเข้ากันทั้งเรื่องลิงก์เลยก็เรื่องเรื่อง damage เรื่อง defense เลยนะครับแล้วเป็นสีฟ้าด้วยสีฟ้าคือชนะสีแดงนะดูตามสีเลยว่าสีไหนชนะสีไหน มันจะมีขึ้นอยู่ว่าสีไหนชนะสีไหนตอนยังตอนยังไม่ได้กดลูกแก้วอ่ะมันจะขึ้นอยู่ทางขวาด้านบน นะอยู่ด้านล่างตรงเลือดของศัตรูแหละลองดูได้นะครับ แล้วค่อยศึกษาไปทีละขั้นนะไม่ต้องไปรีบ ไปทีละขั้นทีละตอนนะฮะ ดูว่าสีอะไรแพ้สีอะไรเนี่ยแล้วก็จดจำไว้นะฮะไม่ต้องรีบจำก็ได้มันจะมันจะค่อยๆชินเองแหละนะ ตอนแรกผมก็รีบจำเกินไปจนแบบจนผมไม่ได้อะไรเลยนะกับเรื่องเกมจำไม่เนี่ยการชนะธาตุแพ้ธาตุ จำมันนะนะ โอเค ค่อยๆไปทีละขั้นนะครับอย่างที่ผมพูดไป ทีละขั้นทีละก้าวนะฮะไม่ต้องรีบเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวก็คุณก็เก่งได้เหมือนผมแหละง่ายๆเล่นมาผมเล่นมาสองสามปีแล้วเนี่ย นะ ทีมยังไม่ฟูลเลยนะ <laughs> เล่นมานานยังตัวละครไม่ครบยังไม่ได้ปลดเส้นทางอะไรเลยนะฮะเออตัวละครเก่งๆ ก็มีบ้างแหละแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ สายฟรีไงอืม เกมนี้สายฟรีก็อยู่ได้นะฮะไม่ใช่ว่าจะเติมอย่างเดียวนะ มีแค่ดวงก็พอแล้ว จริงๆแค่ตัวฟรีก็เก่งนะตัวฟรีในเกมนี้มันแจกเยอะเหมือนกันนะแล้วมันเก่งเยอะด้วย สมัยนี้นี่คือเก่งมากๆตัวฟรีสมัยนี้เก่งมากๆเลยนะ แนะนำเลย มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้าคุณฟาร์มตัวฟรีในด่านนี้มานะเอ้ยในด่านนี้แหละในเกมนี้มามันจะมีหลายด่านแหละที่แบบว่าตัวฟรีเก่งๆเลยนะมีอยู่หลายด่าน ยิ่งช่วงนี้ยิ่งเป็นตัวละครของซามัส แอล อาร์ ใช่ไหมล่ะซามัสแดงอะไร หรือว่าเป็นเบจิต้าตอนเด็กหรือว่าโบลี่ตอนเด็กก็ได้ อี ซี เอ ในอนาคตนะครับเราได้เลย part สองนี่แหละ นะรู้สึกเหมือนจะมาเร็วๆนี้นะไม่กี่วัน ไม่เห็นเจ็ดวันผมว่าเพราะว่าด่านมันจะรีภายในสามวันใช่ไหมล่ะ นั่นแหละก็รอชม กระทืบไม้ตายห้าแสนสามโอเคต่อไป ต่อไปเป็น phase ที่สี่ใช่ไหม สามสิเออเป็น phase ที่อันนี้คือด่านสุดท้ายของด่าน Z Hard นะครับถ้าเป็นโหมด Z Hard นี่คือด่านสุดท้ายแหละแต่ว่าอันนี้ผมเล่นโหมดซูเปอร์จะเป็นจะเป็นด่านรองสุดท้ายนะครับ <laughs> มันจะมียากกว่านี้อีกนะซึ่งไม่รู้ว่าผมจะเล่นทำไมทะลึ่งบ้องแล้วกูนะฮะ ทีมก็ไม่ใช่ว่าทีมนี้จะผ่านได้ง่ายนะใช้เวลานานเหมือนกัน แต่ก็ผ่านได้ก็ถือว่าดีแล้วนะ ผ่านได้อะถือว่าถือว่าคุณได้เหรียญชัวร์ๆแล้วแหละอันนี้ถือว่าดีใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ว่าจะมันมันไม่ใช่ว่ามันจะผ่านไม่ได้นะมันผ่านได้เว้ยแต่มันแค่ใช้เวลานาน ซึ่งใช้เวลานานอ่ะมันไม่ต้องรีบเว้ยไม่ต้องแบบว่า มันนานจังวะใช้ทีมอื่นได้ไหมคือคุณมีทีมแค่นี้คุณไม่ต้องรีบคุณเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวคุณค่อยเดี๋ยวคุณก็เก่งขึ้นเองอ่ะนะมันต้องเริ่มมันต้องลำบากก่อนตอนเริ่มเล่นเว้ยไม่งั้นก็ไม่นั่นหรอกนะฮะ จะมามาถึงก็เล่นเร็วๆชนะทุกด่านไม่ใช่นะเว้ยเออค่อยๆเล่นไปนะฮะ เหมือนกูแบบมานั่นน่ะ <laughs> มาด่า <laughs> ไม่ใช่นะไม่ได้ด่านะมาแนะนำเฉยๆเออ ไม่ค่อยเล่นไปนะฮะ ตัวไม่ตายเท่าไหร่วะเนี่ยอือแปดหมื่นเจ็ดดูดิ เลือดจะหมดหลอดแล้วครับ เลือดทีมฟรีทีนี้มันน้อยไงมันเลยโดนตบแป๊บเดียวก็ใกล้ตายแล้วไงมันไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ก็ผ่านได้นะอืมผ่านได้อยู่ ต้องใจเย็นเข้าไว้นะครับ แต่เหมือนจะตายวะเหมือนเหมือนรู้สึกกูจะตายเร็วๆนี้เนี่ย น่าจะให้ฟาชาอยู่ตรงกลางฮะ มีโอกาสในการหลบเหมือนกันนะฟาชาเนี่ย แทงได้ดีเหมือนกันไม่ใช่มันไม่เชิงแทงมันโอกาสในการหลบเนาะอืม ถ้าหลบไม้ตายได้จะดีมากแต่ว่าหลบไม้ตายโจมตีศัตรูนะ ชูเกก็ตัว stack defense นะครับแทงได้ดีมาก จุดอ่อนของทีมเราคือบาดักนะครับบาดักสีม่วงผู้นำมันอ่ะมันเป็นตัวละครที่บางมากนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเวลาโดนโจมตีจะโดนโจมตีแรงมากแนะนำให้อยู่ในจังหวะที่แบบว่า ไม่ได้โดนโจมตีเยอะจะดีสุด มันเป็นตัว support ไงมันเลยไม่ได้ถึกมากนะฮะ คือต้องระวังเรื่องไม้ตายของศัตรูอันตรายอันนี้อันตรายจริง ระวังเรื่องไม้ตายครับพอแล้วอันนี้ อืม หลักๆเลยก็คือระวังเรื่องไม้ตายเนี่ยฮะ เดี๋ยวบาดักเรารอใช้ active ตอนนี้นะแล้วกันจะเจอโกจิต้าสี สีแดงนะฮะจะได้ชนะธาตุด้วยแล้วก็ตีเข้าไปเลย นะบาดักตัวเพื่อนนะครับ แต่จริงๆตัวเพื่อนตอนเริ่มเล่นเนี่ยมันอาจจะยังไม่เก่งเท่าตัวเพื่อนระดับระดับผมนะ อาจจะอาจจะต้องยืมเป็นโกคูเปลี่ยนร่างอะไรอย่างงี้ป่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเพื่อนของคุณมีตัวอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงคุณแล้วกัน <laughs> ขึ้นอยู่กับดวงคุณแล้วแหละผมว่านะเออ ลองดูแล้วกันนะลองดูลองดูมันไม่นั่นหรอก อย่างที่ว่าเล่น Z hard พอแล้วอย่าไปเล่นเหมือนผมเลยนะ แต่ถ้าใครอยากลองก็ลองได้นะใครมีทีมเป็นเพื่อนเหมือนผมเนี่ยก็ลองได้มันผ่านได้อยู่เหมือนกันอืม แต่ว่า ใช้เวลานานนานมาก สิบเอ็ดนาทีต่อต่อหนึ่งรอบอะสิบกว่านาทีต่อหนึ่งรอบอะนะ แต่ก็ผ่านได้ใช่ไหมล่ะเออเล่นไป เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญก็กี่รอบอะ <laughs> นานเหมือนกันนะเออก็เล่นไปนะฮะ คิดซะว่ามันทำเพื่อแอลวาโคจิต้าห้าปีแล้วกันทำเพื่อมันนะครับอืม คุ้มอยู่แหละคุ้มค่าแล้วนะตัวฟรีเฮ้ยไม่ใช่ตัวฟรีตัวห้าปีนะ เสริมฉลองตัวกาชาห้าปีอ่ะ มันคุ้มค่าแล้วแหละมันไม่มีเสียเวลาหรอกนะถ้าคุณจะเล่นเกมนี้ยาวๆอ่ะไม่เสียเวลาเลยเนี่ยมันเก่งมากนะฮะ คิดซะว่ามันคือของ rare ที่คุณต้องได้อ่ะมันของแบบ masterpiece ที่คุณต้องใช้หยาดเหงื่อในคุณของคุณในการที่จะได้มาอะไรเงี้ยคิดซะว่าอย่างนั้นแล้วกันมันต้องลำบากแล้วนะฮะ มา เราประสบการณ์ชีวิตไอ้ห่า <laughs> life coach life coach ตัวคังกูมาละนะ มันต้องลำบากอยู่แล้วนะครับผม นะฮะมันต้องลำบากอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องผ่านได้ ไม่ช้าก็เร็วนี้ ไปเลยครับผมบาดักครับตีเข้าไปกระทืบมันเลยครับผม แม่งยังไม่จบเลยเฟสสีฟ้าสีแดงยังจะรอดปะวะ ไม่ตายด้วยนะอื้อหือ ร้ายจริงไม่ตายสักทีไอ้ห่านี่ โอเค จะตายไม่ตาย <laughs> เราให้บาดักฟ้าเราไว้นั่นก่อนนะครับ เก็บ stack ไปก่อนนะ แล้วก็เรียก Dokkan Mode นะครับ Dokkan Mode นี่สำคัญนะ Dokkan Mode จะช่วยให้เราตีแรงขึ้นแล้วก็จะฮิวเลือดได้เพิ่มขึ้นนะครับอืมเวลาใช้ Dokkan Mode Dokkan Mode ก็คือไอ้หลอดไฟฟ้าตรงหลอดข้างใต้เลือดอะไรนะ มันจะทำให้ตัวละครเราตีแรงขึ้นเวลาเราตัวละครนั้นได้ใช้ Dokkan Mode นะฮะ อย่างเช่นแบบนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำให้ดู แบบนี้นะฮะ โอเค นี่อันนี้คือ Dokkan Mode นะครับเห็นไหม จะขึ้นมันอยู่เป็นรูป Dokkan Mode ใช่ไหมล่ะนั่นแหละ ก็คือจะทำให้ตัวละครนั้นมันตีแรงขึ้นแล้วก็เวลาตีเสร็จเนี่ยมันจะนับ damage ที่เราตีได้เนี่ยเอามาหักลบแล้วก็เอามาเพิ่มเลือดให้กับเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำไม่ผิดจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่จำไม่ผิดจำไม่ได้จำไม่ได้เลยแหละไม่ใช่จำไม่ผิดหรอกกูจำไม่ได้ นั่นแหละ นะฮะมา ก็พยายามกดให้โดนนะกดนะครับตอนมันหลอดกลมๆอ่ะมันมาตรงที่เลขของมันก็คือกดไปเลย ไม่ใช่ว่าจะกดตรงจอตรงไหนก็ได้นะกดตรงตัวเลขนะครับ ตอนที่หลอดมันมากดตรงตัวเลขนั่นแหละนะกดให้มันได้ทุกได้ทุกเลขอ่ะพยายามให้ได้ทุกเลขจะดีมาก ไป แองกี้แคนนอนนะครับ แปดแสนห้านะ เห็นไหมขนาด Dokkan Mode ยังตีเข้าแปดแสน แม่ง กว่าจะผ่านเห็นไหมแต่ผ่านได้ แต่จะตายแล้วกูจะตายบอกจะผ่านได้กูจะตายแล้วเนี่ยจะผ่านแล้ว เอ้ยเสียวเหลือเกินนะโอ้ยโอเคชูเกต ไหวอยู่พี่อ้วนเราเป็นตัวแท้งนะฮะ บาดักก็แท้งได้เหมือนกันนะบาดักมี reduce damage อยู่ สามแสนสี่ burn อีกรอบส่วนมากบาดัก ผู้นำทีมนะครับ มีอะไรผู้นำที่เราต้องการนะผู้นำแบบนี้ที่เราต้องการ ไม่ใช่ผู้นำประเภทไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้นำประเภทแบบนี้นะครับ นี่คือผู้นำประเภทที่แบบว่าดีมาก ประเภทประเภทหรือประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับประเภทก็คือประเทศนะครับประเทศก็คือประเทศ มา กูพูดอะไรของกู <laughs> กูหลอนมาก ตอนนี้มันตีสามแล้วไงตีสามตีสี่ผมหลอนมากแล้วเนี่ยผมอยากนอนมากเลย นะอัดคลิปนี้เสร็จกับผมจะไปนอนแล้ว <laughs> เข้าใจกันด้วยนะครับผู้ชมมาเปลี่ยนร่าง Active Skill ลุย มาบอกเลยว่านี่คือ the แบกของจริงของของเราเลยนะครับ ตัวเพื่อนคือตัวแบกของเรานะจำไว้นะครับตัวเพื่อนคือตัวแบกนะฮะแนะนำให้หาตัวเพื่อนที่มันเก่งสุดๆให้มันแบบว่าดีสุดๆเท่าเท่าที่เราจะหาได้ อย่างเช่นช่วงนี้ก็เป็นอาวาโกฮังใช่ไหมก็แนะนำให้หามาเลย มันแบกในทีมนี้ได้ยิ่งเป็นสีฟ้าเลยนะสีฟ้าชนะสีแดงที่ผมพูดไปใช่ไหมล่ะ แปดแสนโอ้ยอยู่ดิเห็นไหม ซิลิคอนดีมากอย่างเงี้ยดีมากเลย แล้วก็บาดักโอ้ไม่ใช่บาดักโกจิต้าไม้ตายมาครับไม่น่าเข้านะเพราะว่ามันในนั่น มัน ชนะทางธาตุเราแหละ ดีดีตีเข้าสิบ <laughs> ตีโคตรนั่นเลยเห็นไหมสบายบอกเลย ขอแค่มีตัวเพื่อนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะตัวเพื่อนดีเนี่ยสบายแล้วนะ เฮ้ยผมอัดคลิปผมได้อัดคลิปป่ะวะของเราดีกว่านะ อัดใช่โอเคอัดอ๋อโล่งอกไปทีนะอัดคลิปอยู่ ไม่ไม่ได้อัดรู้สึกมันเหมือนไม่ได้อัดไง โอเคถือว่าดีเช็คหน่อยแล้วกันเผื่อแบบเผื่อพลาดนะเพราะผมก็เคยพลาดหลายรอบเหมือนกัน โอเคมาต่อเลย เหลือเลือดสามหลอดนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วเราใกล้ถึงถึงถึงความฝันแล้วนะครับ เล่นนานมากนะฮะ ประมาณสิบกว่านาทีเกือบยี่สิบนาทีได้มั้งเนี่ยนะ แต่ก็ผ่านได้เออมัน มันผ่านได้มันก็ดีแล้วนะทีมฟรีขนาดนี้นะฮะ คุณหาฟรีคุณไม่ต้องไปเปิดกาชานะครับ และมันใช้ได้ใช้ได้นานเลยนะใช้ได้ยาวนานไงคือหนึ่งตัว มันอยู่ในคลังของคุณตลอดไปถาวรใช่ไหม ดังนั้นมันไม่เสียหายหรอกครับมันมีมันมีแต่ได้กับได้ใช่ไหมล่ะ คุณได้ตัวฟรีมา คุณเล่นด่านโกจิต้า คุณได้เหรียญโกจิต้าคุณสามารถเปลี่ยนเหรียญโกจิต้าได้อีกคุณจะได้โกจิต้ามาอีก แล้วตัวฟรีคุณก็ได้มาถาวรมันไม่มีอะไรเสียหรอกครับอืมเป็นการฟาร์มแบบ ถือว่าเป็นฟาร์มฟาร์มตัวละครแล้วก็มาเล่นด่านมันด้วยแล้วกันนะ เก็บไปนะฮะเก็บไปทีละด่านแล้วมาเล่นด่านไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะตัวทีมนี้มันเล่นด่านไหนก็ผ่าน นะ มันอาจจะเป็นยกเว้นบางด่านนะครับที่มันไม่ผ่านผ่านยากๆอะไรเงี้ยนะ แต่ด่านเนี้ยผ่านได้อยู่แต่มันยาก เออก็พูดสี่ห้ารอบพูดทำไมซ้ำๆนะเป็นอะไรเป็นโรคอ่ะกูเนี่ยนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับตีเข้าไปเหวี่ยงโกจิต้าไปนู่นเลยปิวไป ตายสักทีเถอะนะกูกูไหว้นะเพื่อน ตายให้กูหน่อยเบิ้ล ไม่เบิ้ลนะครับ โอเคน่าจะผ่านเรียบร้อยแล้วบาดักสีแดงเราน่าจะปิดฉากได้นะฮะนั่นแหละนี่ก็คือ วิถีสายฟรีวิถีวิถีเริ่มต้นของของของคนเล่นฟรีจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> มันต้องฟาร์มก่อนเว้ยเออคุณต้องเป็นสายเลือดการฟาร์มอ่ะ ต้องฟาร์มให้เป็นนะไม่ใช่ว่า เปิดกาชาปุ๊บกูเก่งเลยไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะเข้าใจผิดแล้วนะเออ ก็แนะนำไปเล่นด่าน quest นะครับจะได้อัพเวลมาทำให้ cost มันเพิ่มขึ้น cost คือค่าในการใส่ทีมนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยมันต้องใช้ cost ในการใส่ เพราะแต่ละตัวละครมี cost ของมันอยู่อย่างเช่นบาดัก แอล อาร์ ก็เป็น cost เก้าสิบเก้า cost นะใช้ เก้าสิบเก้า cost ในการใส่ลงไปในทีมนะครับ ก็เลยลงสิ้นทีมนี้นะครับเอ้ยใช้เวลาสิบสามนาทีผ่านได้อยู่นะกลางๆใช้ได้อยู่ นะฮะ ก็ทีมบาดักนะครับใช้ cost ทั้งสิ้นนะฮะ สองร้อยห้าสิบเก้า cost นะครับคุณต้องไปฟาร์ม cost มาให้มันให้มันได้เท่านี้นะ สูงสุดประมาณนี้นะครับประมาณเวลเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนะเออลองไปฟาร์มคอสมาแล้วกันให้มันครบประมาณเนี้ยอย่างเช่นของผมเนี่ยเวลสี่ร้อยกว่าๆเนี่ยก็คือมีคอสอยู่ห้าร้อยเก้าสิบคอสใช่ไหมมันก็ตันแล้วนะ <laughs> ตันแค่นั้นเนี่ยก็คือเลยอ่ะเลยอันนี้คือผมสองร้อยห้าสิบเก้าทับห้าร้อยเก้าสิบนะก็อย่างที่เห็นเลยนะนี่เพราะว่าทีมัน มันเต็มที่แค่สองร้อยห้าสิบเก้าคอสเพราะว่าทีมันจัดได้แค่นี้นะเนี่ย ตัวนี้ก็สามสิบสองคอสนะครับตัวล่าง ที ยู อาร์ ส่วนมากจะเป็นสามสิบสองคอสนะตัวฟรี ที ยู อาร์ นี่ก็สามสิบสองคอสนะครับนี่ก็สามสิบสองคอสนี่ก็สามสิบสองคอสเหมือนกันสามสิบสองคอสหมดเลยนะฮะยกเว้น แอล อาร์ เก้าสิบเก้าคอสก็รวมทั้งสิ้นนะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าคอสอย่างที่เห็นนั่นแหละก็ลองไปอัพเวลมาให้มันคอสเท่ากัน จะได้จัดทีมบาลักได้จะได้เรื่องด่านอื่นๆได้นะ ผมบอกเลยนะทีมเนี้ย ผ่านได้ทุกด่านที่เป็น Dokkan อีเวนต์ ยกเว้นด่านยากๆอย่างเช่นด่าน เอ่ออันต้าสติงนั่นจะผ่านไม่ได้มันมันผ่านได้หมดทุกด่านผมว่านะ คุณแค่ใช้เทมอันนี้คือผมไม่ได้ใช้เทมไงใช่ไหมผมไม่ได้ใช้เทมเลยสักชิ้นใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันเลยมันเลยผ่าน มันเลยผ่านนานหน่อยถูกปะนั่นแหละมันผ่านได้ทุกด่านของ Dokkan อีเวนต์นะครับจำไว้นะทีมฟรีบาลักทีมเนี้ยผ่านได้ทุกด่านของด่าน Dokkan อีเวนต์ที่การมันด่าน Dokkan อีเวนต์ก็คือการ ด่านเล่นแล้วมันจะได้เหรียญมาเหรียญก็คือเหรียญเป็นเปลี่ยนร่างตัวละครนั่นแหละนั่นแหละเล่นปุ๊บผ่านหมดทุกด่าน คุณแค่มีทีมเนี้ยคุณไปฟาร์มด่านไหนก็ได้เลยแล้วก็มาเปลี่ยนร่างตัวละครที่คุณชอบนั่นแหละ นี่คือวิธีที่ง่ายมากๆนะอันนี้มันเป็น ยุคไหนอะของ Dokkan อะมันเป็นยุคแบบ ยุคแห่งการเริ่มต้น <laughs> ผมบอกกันนะสมัยผมเริ่มแรกมันไม่ใช่ว่าจะมาง่ายๆอย่างนี้นะมันยากลำบากกว่านี้มากมายนะครับอันนี้คนเล่นใหม่ถือว่าโชคดีมากขนาดไหนนะรู้ตัวไว้เลยนะฮะโอเคกูไลฟ์โค้ดแค่นี้แหละกูไปแล้วจะนอนแล้วในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันจะมาคลิปหน้านะก็มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ใต้เมนต์นี้เลย คอมเมนต์เยอะๆนะครับคอมเมนต์เยอะๆเลยผมจะได้ตอบให้นะครับโอเคคลิปนี้กูไปแล้วครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผมไปแล้วครับผมวู้ฮู้ หลอนแรงกูเนี่ย